Samsung ขึ้นแจ้งเตือนครับผม ผลงานการเล่นสงกรานต์โดนสาดน้ำ
อันนี้เดี๋ยวลูกค้าจ่ายไว้เลยนะครับ ได้ครับผม
ทำความสะอาดเบื้องต้นก็ทำความสะอาดแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่หาย
เอาไปด้วยนะครับผม
อาจจะต้องเปลี่ยนคล้ายๆตูดชาร์จก็คล้ายๆแบบนี้ครับผม
ลูกค้าครับ
ปิดเครื่องได้หรือเปล่าปิดได้ปิดก่อน
ครับผม
อันนี้ลูกสาวเอารถไปใช้แล้วมันไม่เชื่อมเลยเนี่ย
นะครับได้
พอดีพอรถมาขับอ้าวเปิดไม่ได้เลยนะ
โอ๊ตเขาได้ให้รหัสล็อกหน้าจอไว้ไหม
อ่า ให้ไปนะพี่
รหัสอะไรโอ๊ต
252424
252424ปิดเครื่องได้ก็ปิดก่อน ครับผม ตรงนี้จับดูอุ่นร้อนๆแล้วก็ นี่เลยน้ำยาลอกกาวนิดนึงสอดใส่เข้าไปก่อน จะได้ออกง่ายๆ แล้วก็ แผ่นพลาสติกกับพลาสติกเนี่ยครับสอดใส่เข้าไป เอ้ยพลาสติกกับเหล็กก่อน แผ่นสแตนเลสครับนำร่องไปก่อน แผ่นสแตนเลสนำร่องได้ปุ๊บเราก็พลาสติกมา นี่พลาสติกกับพลาสติกก็จะได้ไม่มีบาดแผล ปึ๊บอย่างนี้อัพ สูดปื๊ด ปื๊ด จะได้ออกจากระบุมละม่อม Samsung A54 อากาศชาร์จไม่เข้าก็ถอดแค่นี้ครับผม แต่ว่าก็จะมี ยางออกไปตรงแค่จอนะครับผม ระวังหน่อย
เป็นไงบ้างคะที่ว่าเอามาซ่อม ใช้ความ
ตัวไหนเอ่ย
สองพี่
อ๋อ เดี๋ยวนะพี่อบให้อยู่
อ๋อครับ
อันนี้ได้เปลี่ยนให้ไหมคะพี่
พี่ใช้ความร้อนอบให้ช่วยได้ ถ้าเปลี่ยนมันจะอยู่หลายบาทนี่นะ
อ๋อ